เกม Human Fall Flat เกมที่ขยับตัวละครยากมากๆ เตรียมพบกับความฮาของพวกเราด้วยการเล่น map กระโดดนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ ช่วยกันบริจาคปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนกดไลค์หน่อยนะ แล้วก็ไปดูความฮากันเลย เอาล่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Human Fall Flat นะก็ตีเดิมนะครับ โถพีทัศน์นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลย ทุกคนวันนี้เราอยู่ใน map กระโดดแล้วก็มีผมคือโกโจซาโตรุ
แนะนำตัว
อ๋อเอาเฮ้ยโถมึงพูดภาษาคนได้ไง
ตมะ
เราต้องเป็นหมาเหรอ
ภาษาสกูบี้ดู
อ่ะบล็อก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 
สกูบี้ดู
เดี๋ยว
บล็อก
โอเค
สกูบี้ดู
อันนี้คือตัวชมพูคือพีนะครับ แล้วก็ทัดหมาดำโถสกูบี้ดูไปยังลุยเฮ้ยทางนี้มีทางขึ้นไป
ไหนไปทางไหนรอผมด้วย
ให้หมาขี่คอหมา
มึงทำหาอะไรเข้ามาครับ
เอ้ย เอ้ย
หมามาเร็วหมา
เร็วจ้าเดินจ้าเดินจ้า เฮ้ย พี่ทำอะไรพีเนี่ย
ทำไมผมเดินไม่ได้ผมเดินไม่ได้
เฮ้ยรอด้วยรอ
ขอ
จะ
ด้วย
ก่อนหน่อยขอก่อนหน่อย
ดึงจะดึง เฮ้ยปล่อย
รอด้วยรอด้วย
ปล่อยกู
ขอก่อนหน่อย
มึงรอหมาดำก่อนไหมไป
ไป
เฮ้ยเดินทางนี้เดินอ้อมมาทางนี้ได้เดินทางนี้ก็ได้มา
ไปไปไป
ทางไหนต่อแล้วไปไหนต่อ
มี checkpoint ให้ไหมเนี่ย
ขึ้นขึ้น
ผมว่าไม่
ขึ้นไงอ่ะ
เอาข้างหน้า
โอ๊ยติดติด
มีเมื่อกี้มันโหลดอยู่นี่
ยา
โอ้ยมันเดินยากจังวะ
easy ไง
เฮ้ย
ขึ้นมาเลยใครตกวะ
เฮ้ยช่วยหน่อย
เฮ้
มึงไม่กด spacebar วะ
ยตกใจ ว่าจากไหนอ่ะ
มึงเดินตรงไม่กด spacebar
หมากระโดดไม่เป็น เดี๋ยวช่วยเอง
พี่
เออ
เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยคิดว่า
หลบไป
อย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วง
มึงดูตัวชมพูดิดูตัวชมพูดิ
ทำไมผมอยู่ตรงนี้คนเดียววะ
ปล่อยกู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าล่วงโอ
ลงข้างล่าง
เฮ้ย
เค
ลงจุ
เอาโกโจล่วงเอาเรียบร้อย
อ๋อมาตรงแดงหรือเปล่า เดี๋ยวเพิ่งนะ
เราต้องมาด้านล่างเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่มายังพี่มายัง
รอฉันด้วย
อือ
ผมมาถึงแล้ว
ฮึด
เออ
เอาเลย
ผมไม่อยากตาย
นั่น
อุ้ยเอ้ยผมจะล่วง
ผมมองก่อนผมมอง
มึงทำอะไรเนี่ย
ผมจะล่วง ผมจะล่วง
โอ้ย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 
หมา warm up
ชีวิตกู
ดูหมา warm up ดิเอ้ยกู warm ด้วย
มาแล้ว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 
อะไรหมาสควอตเหรอ
มาแล้ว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 
มึงนั่งเหมือนหมาเลยวะ เอ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ
เฮ้ยโดดมาโดดมา
ไอ้พี่ดู
ขึ้นเหมือนหมา
โอ้ย
เอ้ย
มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยไปมาโดดฮึด จึ๊บ ไม่อยากเลือก
เอ้ยอย่ากอกกูอย่ากอกกูไป
แล้วมันขึ้นยังไงอ่ะมันขึ้นยังไงอ่ะขึ้นยังไงอ่ะ
ฉันจะช่วยนายเองสกูบี้ดู
เลื่อนเมาขึ้นเลื่อนเมาขึ้น
ไปกูไปกู
ฉันจะช่วยนายเองสกูบี้ดู
เลื่อนเมาส์ขึ้นคือยังไงอ่ะ
ลากเมาขึ้นลากเมาขึ้นลากเมาลงลากเมาลง
ไปกู
ลงหรือขึ้นลงหรือขึ้นลงหรือขึ้น
มึงทำอะไรกูเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้ ไอ้ตอนนั้นคืออะไรกันอ่ะคนกำลังนั่งสมุนอยู่นี่คือยังไงวะ
เอ้ย
เอ้ยอันนี้
เฮ้ยกูตกกูตก
ช่วยด้วยเอาเรียบร้อย
ก่อไว้โถก่อไว้ ก่อไว้
เอ้ยยกขึ้นก่อนยกขึ้นยกตัวเองขึ้นยกตัวเอง
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตก
ขึ้น
เอา
เล่นยังไงวะ เอา
ไอพีกูทำไง
โอ้ยกูไอ้
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวกูช่วยมินโห
เอา
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยทำไมกูล่วงแทน
เฮ้ย
ทำไม
ทำไมมัน
โดด
กูล่วง
ปล่อยปล่อย
เล่นยาก
แทน
ปล่อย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 กูไป
จังวะ
โดดได้แล้วโดดได้แล้วไอ้เหี้ยโอ้
กูไปกู
เอา
ย
โอ้ย
ไอ้ หมาลงมาจากไหน
กูโดดได้แล้วเนี่ยจับคลิกซ้ายค้างทัด
โอ้
แล้วก็เนี่ยพอมันตั้งหลักได้ก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย
กูตกรัวๆเลยอ่ะ
ไป โอเค พี่ไป
ไอ้ตรงนี้มันขึ้นยังไงอ่ะมันขึ้นไม่ได้เนี่ย
กลัว กลัวหมาอาจจะต้องเดินสีขาเหมือนเดิมนะ
เฮ้ยโถดึงกูหน่อย
ไอ้ตรงนี้มันทำไมเป็นอ่ะ
โถ โถดึงกู
เอ้ามีคนล่วง
เฮ้ย
เอากูขึ้นไป
ไอ้
เอากูขึ้นไป
ขึ้นไป กูทำไม่ได้เลยตรงนี้มันยากจังวะเอออ้า
ไอ้กูดึงคออยู่
กู ฆ่าตัวตายแม่ง
โอ้
ผมยังผ่านตรงนี้ไม่ได้เลยฮะ
ยังผ่านไม่ได้เลยอ่ะ
ค่อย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 
ปะโต
มันทำอย่างนี้ดูครับมันทำอย่างนี้ครับหลบกางแขนกว้างๆแล้วก็วิ่งเข้าไปเตรียมเกาะปุ๊บ
อ่ะ กางแขน
ไม่หลบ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 ดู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  <laughs> อย่าดิ
ใครถูกส่ง
อย่าปล่อยกูปล่อยกู
โอ้มันไปยังไงวะกูไปไม่ได้อ่ะ
เออเดี๋ยวมึงก็มากับกูได้แหละ
ทัดกางแขนขึ้นกางแขนคลิกซ้ายค้างคลิกขวาค้างคือจับไว้ทัด นะ
อ่าฮะ
มึงทำเหี้ยอะไร
ปึ๊บ
มันตกอ่ะมันเดินยากอ่ะ
ไม่ทัดเองดูพี่นะอ่ะ
กู
อ่า
โชว์แขนขึ้น
พี่ดูไป
จะไปถึง
เขียวนี่ใคร
นี่ไง
เฮ้ยใครอ่ะ
เขียวนี่ใคร
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมไป save checkpoint ให้ครับแป๊บนึง อ๋อไอ้เหี้ยสภาพคนจะ
เออ
save
กูทำอะไรไม่ได้เลยเวลาดิ
โอ
โอ้ย
้ย
ยากยิ่งหว่าเลย
ทัดมันกระโดดง่ายมากทัดโอ้ย
ทัดเองดูพี่ทัดเองดูพี่
เออก็ตายอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่จะเป็นหมาสอนเอง
เฮ้ยจับกูทำไมอ่ะ
จะไป ได้ไหมวะเนี่ย
ทัดท่ามันแปลกๆว่ะทัดทำไมมึงกอดกูอย่างนั้นวะ
โอ้ย
กัน
เออ
ท่ามันแปลกๆว่ะ
อย่า
พี่มึงเห็นสกูปี้ดูจมน้ำ
หมาดำพัก
เฮ้ยผ่านแล้ว
อ้า
เย
กูไม่ผ่านเล้
มานี่เร็ว
ผ่านแล้วเย
ยเว้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
้
อ๋อที่สุดเลยกูก็ผ่านตรงนั้นสักที
เออ
ไอ้ทัด
โอ้ยขึ้น
ทัดมาให้กูกอดคอหน่อยวะทัดเออดิ
ฮึบ
ไม่ ไม่ ไม
ทัดมาดิ่ทัด
มา
ไอ้สะพานหมา
ทัด
ออกไป
ตามมาครับสหาย
ไอ้สะพานหมา
ชึบ
ทัดกูช่วยมึงไว้ทัดอย่าไปทัด
ก็ตายหมดนี่แหละเอา
ไอ้สองคนนั้นอยู่ไหนวะ
เอ้ยไปทางไหน
ดิ
ทางนี้
เอ้ยจะก่อไว้อีก
พี่ เดี๋ยวพี่จะช่วย
ผมร่วง
ยื่นหัวมา
ทัด
เออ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 
หัวอยู่ไหนวะเอ้าพี่ลงไปแล้ว
ผมตาย
ไอ้ผักกาดนี่ใครเนี่ย ผักกาด
จริง อากาศได้ใครอะก่อไว้หมา
มึง
อย่าปล่อยผม
ดำก่อไว้ก่อไว้
อย่า
อย่าปล่อยผม
เฮ้ยกูมาแล้วนนท์กูมาแล้ว
ผักกาดคุง <laughs> กูผลักหมากูผลักไอ้
ก่อไว้ก่อไว้
ตาย
ผักกาด
ก่อไว้หมา ก่อไว้
ตายแล้ว
เอาหมาหายไป
ไปไป วิ่งไปวิ่งไป
หมาปล่อยไหม
เดินไปนนท์เดินไป
มองไม่เห็นอ่ะ
การเดินทางของสกูบี้ดู
โถ่ ไอ้ตัวเอ้ย
การเดินทางของสกูบี้ดู
มันล่วง
โอ้เขาไปนู่นกันแล้วอ่ะ
การเดินทางของสกู
เขา
เรายัง
บี้ดู
ไปนู่นกันแล้ว
ไปไปไป
ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
ไปกันเถอะซาโตรุ ซาโตรุ
save แล้ว save แล้ว
ฉั
save แล้ว save แล้ว
นจะตกซาโตรุ
save แล้วมีคน save แล้ว
ไปไปไหนต่อ
กูตายเลยแล้วกันนะ
เอ้าทำไมมันขึ้นอ๋อไม่ต้องขึ้นด้านบนขึ้นด้านบน
ผีพร้อมกระโดด ปึ๊บ นี่ไง
ข้างบนยังไง
อ๋อตาย นี่ไงนี่ไงฆ่าตัวตายเราต้อง
ปีนหรอ
เราต้องไปไหนอ่ะ
กิ้งไปเหรอ
ผมว่าต้องปีน
หรือ
เราต้องเข้าไปไงอ่ะ
ปีนรอหรือไม่ต้องเข้าไป
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูก่อน
เข้าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอาเข้ามาแล้วเหรอ
เอา
เฮ้ยอย่าดึงหัว
ไอ้
หลบไปไอ้หัวทุเรียน
ผมครับ หัวทุเรียน
ช่วยด้วยจะตกจะตกอ้า
หัวทุเรียน
help me please
รอแป๊บ
ไม่ทัดกูจับไว้จับไว้ทัด
Help me
มาแล้วมาแล้วมา แล้วมาแล้ว
help me please
ทัดจับ
มา
help me
ไว้
ช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วย
please
พี่เจพี่เจเอง
แล้ว
help me please เอาขึ้นไป
มันดึงไงวะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาขึ้นไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มามามาช่วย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 
เอาขึ้นไป
มาดูช่วยดูช่วยเว้ยแล้วทำไมกูล่วง
อ้า ตก
โถปล่อยปล่อย ปล่อย
เออ กูปล่อยแล้วมึงก็ปล่อยกูก่อน
ทัดขึ้นมาต้องช่วยหมาดำหมาดำ
ช่วยผมด้วย
เอากูขึ้นมา
เอ
ช่วยผ้มด้วย
ยดิ้งกูดิ้งกูดิ้งกูดิ้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
เฮ้ยทัดปล่อยทัดปล่อยปล่อยเมาส์ทัดปล่อยเมาส์อย่าจับ
โอเค
เย้หมาดำเรารอดแล้วช่วยกูด้วย
ช่วยพี่โดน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 
ดึง
พี่ดึงหน่อยดึงหน่อย
เฮ้ย
ไหน ดึงไอ้
ดึง
ก้มหน้า
เขียวช่วยหน่อยดิไอ้เขียว
ไอ้ทัด
ไอ้เขียวจะหน่อยไอ้เขียว
มึงจับอะไรอยู่ปะเนี่ยทัด
กูไม่ได้จับอะไรกดปล่อยวางแล้ว
มึงเอาคลิกซ้าย
โอ้ย
ปล่อยวะ
คลิกซ้ายเอ้ยมึงคลิกขวาหรือคลิกซ้ายนั่นแหละเอามือขวามือมึงออกเอามือมึงออกมา
แป๊บนึง
เอามือที่มันติดอยู่มือตรงไหนอะเอามือ
ไอ้
มอง
ขึ้นมา
ทัด
ไม่เห็น
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
กู
การยกมือขึ้น
ปล่อยแม่งเลย
<laughs>
ไปเลยไปเลยเอ้ยเอ้ยไม่ช่วยไม่ช่วยเออ
ไหน สกูไปดูสกูไปดู
เออ
มาแล้ว
เอ้ยขอบคุณนะเพื่อนเขียวเอ้ยเอามันมาก็ดีนะไม่รู้ใคร
เหมือนจะเป็นคนจีน
เอามันมามันดีนะแต่ไอ้ทัดนี่แม่ง
จริงๆ
ทัดขึ้นมาเร็ว
อะไร
ทัดขึ้นมา
ขึ้นไงวะ
อีกนิดเดียว
มึง
เอาผมขึ้น
ทัดอีกนิด
ปีน
ไป
เดียว
มึงจับพื้นอยู่มันจะขึ้นไหมล่ะมึงก็ไต่ขึ้นมาสิชูมือขึ้นชูมือ
ชูมือยังไงกดอะไรโชว์
จูมือ
ปล่อย
มืออะ
ขึ้นจูมือขึ้น
ไปเลย
คลิกซ้ายคลิกขวาแล้วลากเมาส์ขึ้นกระโดดจับขึ้นมาจับมือกูทำไม ขึ้นมา
ปึ๊บปีน
เฮ้ยเขาไปถึงนู่นกันแล้ว
อยู่ไหนกันแล้วนี่
ได้นะกูไปดูทำงี้หรอ
หมาอยู่ตรงนู้นเลยหมาอยู่ตรงนู้น
กูไปดู
อะไรเขาอยู่ตรงไหน้กัน
ได
หมาอยู่นู่นเลยพี่
อย่า
เฮ้ยกระโดดไปไหน
อย่ากูจะโดนหมากัดช่วยด้วยกูจะโดนหมากัด
เออ
ไอ้เขียวเขียวไปไหนวะไอ้เขียวไอ้เขียวอ้ยู่ไหน
โอ ย
เขียวมุนอยู่เขียวมุนอยู่ในกรงล้อ
อ๋อนั่นเปล่าเฮ้ยเราเพื่อน checkpoint ให้ไปมึง
เออ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ย
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยทัดเดี๋ยวกูไปช่วยทัดเดี๋ยวกูไปช่วย
ย ช่วยด้วย
มาแล้ว
ผมมาแล้ว
Help me please Help me please
ผมมาแล้ว
ทัดจับนั่นกูจับอะไรเนี่ย
จับอยู่
เฮ้ย
เย้ยเย้ย
เอ้ยโกโตใจเย็น
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
โกโต
กูไม่น่าช่วยมึง
อย่าบอกลงกงล้อลงไป
โกโตไปแล้ว
เลยกูไม่น่าช่วยมึงเลย ต้องเกาะใช่ไหมต้องเกาะใช่ไหมพี่โอ้ทำไงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหขึ้นไม่ได้
หาจังหวะก่อนโอ้โหยากเฮ้ยล่วงอุ้ยได้อยู่ได้อยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กองพื้นสีเขียวแต่ผมขึ้นไม่ได้
ก็ได้เอากูออกไป
พี
เอ้ย
่ มาแล้วฉันมาแล้
เอ้ย
ว ไหนพี่อยู่ไหน
เอากูออกไป
นี่ผมอยู่ข้างใต้ผมอยู่ข้างใต้
กูจะไปยังไงอะแป๊บนึงแป๊บนึงขอหากาจังหวะก่อน
เอ้ยนักบอล นักบาสวะมาจากไหนเนี่ย
ใช่ใครเข้ามาอีกบ้างมีนักบอลด้วยเหรอ
ไม่รู้
ไหนคือความหวังของทีมที่จะช่วยพวกเขาได้
สกูบิดูสกูบิดู
สกูไปดูอย่าเพิ่งล่วงนะสกูไปดูสกูไปดู
ไปเร็วไปเร็วเจ้าหมาดำไปเร็วไปเร็ว
ขึ้นไงเนี่ยโอเค
กูจะได้แล้วแป๊บนึง
เมื่อไหร่มันจะได้ checkpoint ใหม่วะทีวะ
กงล้อกงล้อ ต้องแก้มือกงล้อใหม่ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้มันตัดมันเตี้ยกันเรื่อยๆมันเตี้ยกันเรื่อยๆชิบหายแล้ว
เอ้ยเย้ยเย้ยลงมาเตี้ยเกิน
พีมันอยู่ที่พีแล้ว
หันมาโน่นหันมา
แป๊บนึงหันไม่ได้เห็นอยู่ เร็วมึงทำอะไร
ใครเป็นไรอ่ะ
เอ้าแล้วนั่นใครทำไมมีสกูบี้ดูสองตัวนั่นใคร
ไอหมามาเพิ่มอีกแล้ว
เฮ้ยมีหมามาเพิ่ม กูงงเลยใคร
เฮ้ย
ไอ้
ไหนวะ
ตก
หมาสามตัวแล้วข้างหลังมึงอะ
ข้างหลังข้างหลัง
ก้อนใหญ่สุดโอเค
เนี่ยก้อนนั้นก้อนนั้นมากูจะไปแล้วกูไปแล้ว ฮึบเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ข้างบนผมว่า
เอ้ย
ผ่าน
ได้
เอาไว้อย่าผลัก
ยังผ่านยัง
ผมว่าได้
กูอย่าผลักกู
หาก้อนใหญ่ๆ
ไม่ได้พักไม่ได้พัก
ไปขากู
เฮ้ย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 
เอาไว้หลบไปกูเอง
มา
อย่าเพิ่งกูขอ
เฮ้ยผมว่าได้
ผ่านยังผ่านยังผ่านยัง
หาก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ๆอ่ะ
ไหนดีวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ได้ไหม ผมเล็งก่อนผมต้องเล็งก่อน
กูทำอะไรอยู่วะ
ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอให้ผ่านขอให้ผ่าน
ได้ไหม
เฮ้ยกูยืนได้แล้ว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 โอเคโอเคเฮ้ยกูจะตกกูจะตก
ได้ไหม
ใครเป็นไร
ตกเหรอ
ในที่สุดกูก็เจอสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าสกูปี้ดู
เฮ้ย ผ่านแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยผ่านแล้ว
ไปไหน
แป๊บนึงมันยังไม่ save มันยังไม่
yes
save เดินอยู่เดินอยู่
เอา
อยู่เขียวๆแล้วทำไง
ไปเลย
จบ
ไปต่อ
ยังยังไงอะอ้าวไม่มีอะไรต่อ
ไหน ไม่มีอะไรขึ้นแสดงว่าจบแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวลงน้ำปะ
เอ้า
อ้าวอ้าว
จบแล้ว
อ้าว
อ้าว
จบแล้ว
อ้าว อ้าวนี่กู
จบแล้วจริงเลย ยังไม่จบแล้ว
เย้ อ่า
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเรา4คนด้วยนะจ๊ะเอ้ยอย่าลืมเข้ากลุ่ม
อ่า
Discord ดีซีด้วยนะเขาจะว่ามึงเต้นหาเลยนะเฮ้ยมาเต้นกันก่อนมา
อ่า ย่า ย่า
เออ
โอเคครับไว้เจอกันบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคอมเมนต์มากันเยอะเจอกันบ๊ายบายก่อนดิ
เออ เย้บ๊ายบายบ๊าย
เต้นด้วยเต้นด้วยแป๊บนึง
เอ้
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยสวัสดีสวัสดีกันสวัสดีสวัสดีสวัสดีบ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบเอ้ยก้ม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 พร้อมกันมามามา มามามา
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึง
จ้าก้มด้วยนะ แบบโค้ง
วันไอ้กาเป็นจาคบัณฑิต
เป็นจักรไม่ได้บอกว่าขอบคุณครับอย่างเงี้ยนะมามา
เอ้ ยจะมาดึงกูทำไมเนี่ยเอ้ย
เอายังเอายัง
เอ้ย
ขอบ
จะเอาสักใช่ไหม
จับมือกันหมาดำจับมือตามเราจับมือกันไว้
จะเอาสักใช่ไหม
เอายัง
3
2 1 ขอบคุณครับ
2 1 ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
ลูกกูไปัไหน
บคุย
บ๊ายบาย